เขาบอกว่าเขาจะไม่ยกมือให้ นายกอีกแล้วเพราะเขาเจ็บเจ็บช้ำจาก เอ็ม โอ เอ เขาจะไม่ยกแต่ถ้าผมถามว่าแล้วถ้าเกิดภูมิใจไทยเขามายกมือให้เอาไหม
ก็
เขาบอกว่าถ้าเขายกให้
ถามว่าเจ็บเจ็บช้ำจาก เอ็ม โอเอ
ถ้า
แล้วก็แล้วก็
ถ้าเขายกให้เอา
แล้วก็ไปสร้างวาทกรรมว่าพรรคภูมิใจไทย
เออ ไปหัก เอ็มโอเอ
หักหลังหักก็ผมบอกแล้วสี่ข้อมาอ่านกันดังๆสิครับ
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ เอ็ม โอ เอ ก็เขียนมาชัดเจนสี่ข้อก็ปฏิบัติตามหมดครับ
อืมอืมอืม แต่เพียงแต่ว่าไอไอ
พรรคภูมิใจไทยไปไป convince สวไม่ได้ให้ตัดอำนาจของสวแล้วมันเป็นความผิดของพรรคภูมิใจไทยได้ไง
ครับ
พอไม่ได้ปุ๊บท่านก็อธิบายแล้วท่านท่านเป็นคนใครเป็นคน
อืม
ตะโกนอยู่ในสภาอภิปรายแล้วบอกว่า
อ่า
ขอให้นายกยุบสภา
อืม
ผม
ก็คุณเฮง
ก็ ผมก็ยังบอกว่าก็ในเมื่อ วันนั้นผมก็ยอมรับว่าทางพรรคประชาชนให้ผมมาเป็นนายกวันที่ไม่ให้เป็นนายก
อ่า
บอกให้ยุบสภาผมก็ผมก็ทำตามแล้วผมผมผิดผิดตรงไหน
ครับ อืม สรุป ผมฟังแล้วพรรคประชาชนเขาไม่ได้พูดเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองยังร่วมกันได้ไหม
ผมบอกแล้วว่าผมร่วมกับคนที่แตะหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้
อ่า
แตะนะแก้ไม่แก้ไม่แก้แก้อย่างไรแก้อ้อมอ้อมแก้ตรงตรง
ก็คือ
อ่าอย่าง
ถ้าจะร่วมกันต้องไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองต้องไม่แตะหนึ่งหนึ่งสอง
คือ คืออย่างอย่างถ้าจะบอกว่าไปนิรโทษคนที่ดูหมิ่นดูแคลน
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า อ่า
จะอายุมากอายุน้อย
ครับ
ผมคิดว่า แล้วแล้วก็มีการบอกว่าถ้าเกิดไป ถ้าตกผลึกแล้วค่อยมาคิดแก้อีกครั้งหนึ่ง
มี ฮะ อืมอืม
มีไหมมีคำนี้ไหม
เอ่อยังไม่มีคำนี้
มีครับ
มีเหรอฮะ
ไปดูเลยครับ นะครับเป็นนัยยะนี้
เพราะที่ผมดูจาก จากเวทีดีเบตยังไม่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 มีไม่มีคำนี้นะ
ครับ ถ้าถ้าถ้า ผ่านไปสักพักแล้วก็ค่อยมาว่ากันแต่ขอให้
อ๋อ
คุย
แต่ด้วยศาลรัฐธรรมนูญเหมือนศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่แตะแก้แก้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
ขอให้ขอให้ คือ
หนึ่งสอง
ก็ก็ก็เป็นปัญหาเขาอยู่ตอนนี้นะแล้ว
เออเออใช่คดีก็ยังมีอยู่
พอพอยก ใช่ไหมแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงผมก็ไม่ได้เริ่มอะไรเลย
เอางี้ชัดๆก็คือ
แต่ว่าแต่ว่าท่านก็ออกคือความที่ท่านคงคงยังอารมณ์ค้างอยู่อ่ะก็เลยมา
อืมอืม
มาบอกอยู่ดีก็ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่จะมาบอกว่า
ครับ
ไม่ไม่ ไม่ ก็คือนัยยะก็คือไม่ให้ไม่โหวตอนุทินเป็นนายกก็คือก็คืออยู่ตรงข้ามกันอยู่แล้วใช่ไหม
อืม อ่า
มันเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ก็มันมองได้คือ
ใช่ไหม อ่าก็ก็สมมุติเกิดเกิดผมมาอันดับอันดับหนึ่งเขาก็ไม่โหวตให้ผมเป็นนายกอยู่แล้วหรือว่าถ้าผมเป็นแกนนำเขาก็ไม่โหวตก็ไม่มีเขาอยู่แล้วก็คือ
อ่า ใช่ ครับ ไม่โหวตไม่โหวต
อยู่คนละฝั่งกันอยู่แล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเขามาเป็นแกนนำแล้วพี่หนูไปโหวตให้เขาไหม
ถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะก็
แต่แต่ถ้าถ้ามีหนึ่งสองไม่โหวต
แต่เขาก็บอกชัดเจนว่าเขาไม่เอาภูมิใจไทย